ก็กราบสวีดัสสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม MAXCOSS กันอีกแล้วนะครับผมนะโอเคนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับหาเงินเข้า True Money Wallet กันอีกแล้วนะผมนะก็วันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินเข้า True Money Wallet แบบโดยตรงเลยนะครับวิธีการหาก็ง่ายๆนะครับก็เนื่องจากผมได้เข้ามาที่แอป True Money Wallet นะครับแล้วผมก็ได้เลื่อนดูกิจกรรมตรงนี้ผมเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปนะครับผมเลื่อนไปใช่ไหมเลื่อนไปเลื่อนไปเลื่อนไปแล้วผมมาสะดุดกับกิจกรรมตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่าพิชิตภารกิจลุ้นรับเงินรางวัลนะครับผมนะก็ผมได้มาเห็นตรงนี้ผมก็เลยคิดดูเฮ้ยมันน่าจะหาเงินฟรีได้นะครับผมนะผมก็เลยจะมาแนะนำเพื่อนๆกันนะว่าวิธีการหาเงินฟรีจากกิจกรรมนี้มันทำไงนะครับโอเคนะขั้นตอนแรกเรากดเข้ามาที่ภารกิจกันได้เลยนะครับ เมื่อเรากดมานะมันก็มีให้เราทำภารกิจต่างๆนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น ทีละอย่างเลยว่าภารกิจมันทำไงอันแรกก็ให้เราเติมเงิน wallet โดยผ่านInternet Banking นะครับก็คือน่าจะผ่านแอปธนาคารของเรานะครับอันต่อมาก็เชื่อมธนาคารเข้ากับ True Money Wallet เราก็จะผ่านภารกิจตรงนี้นะครับเราก็จะสามารถรับเงินฟรีได้นั่นเองนะครับอันต่อมาก็ให้เราเลี้ยง DigiPad นะครับให้ถึงเลเวล5นะครับใครที่เลี้ยงถึงแล้วก็ลองมากดเข้าดูกิจกรรมกันดูนะครับอันต่อมาก็เปิดใช้บัตร True Card อันนี้ผมไม่แน่ใจนะผมไม่เคยทำเลยอันนี้ผมก็จะผ่านไปอันต่อมาก็จะให้เราบริจาคเงินนะครับแบบรายเดือนอันนี้ก็ให้เราบริจาคเริ่มต้นเพียง5บาทเราก็จะทำภารกิจผ่านนั่นเองนะครับ หรือว่าใครไม่เข้าใจว่าภารกิจมันทำไงเราก็กดดูภารกิจได้เลยนะครับนี่เลื่อนมาเนี่ยมันก็มีประมาณนี้ให้เราทำนะครับ อันต่อมาก็เป็นสายช้อปปิ้งสายช้อปปิ้งออนไลน์นะครับอันต่อมาก็ให้เราชำระเงินโดยผ่าน V-Card ของ True Money นะครับโดยชำระให้ Shopee หรือใครชอบช้อปปิ้งใน Shopee หรือว่า Lazada ก็ ลองมาทำภารกิจดูนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นสายใครที่ชอบดูหนังดู Netflix ดูอะไรนะครับก็ สามารถทำได้แล้วก็เราก็มีโอกาสได้เงินฟรีกันด้วยเนาะโอเคอันต่อมาครับอันนี้ก็เป็นเติมเน็ตนะครับใครที่เติมเน็ตครับก็ลองมาดูแล้วกันนะครับว่าภารกิจเราผ่านหรือยังนะครับ อันต่อมาก็จะเป็นเปย์ทุกการจ่ายอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับค่าน้ำค่าไฟนะเพื่อนๆก็ลองมาดูเนาะใครที่จ่ายค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็อันที่เราจะเน้นเลยนะก็คืออันนี้นะครับ ผมก็จะมาสอนเพื่อนรับเงินฟรีจากการทำภารกิจตรงนี้ครับก็คือซื้อแอปไอเทมในเกมนะครับวิธีการทำภารกิจอันแรกตรงนี้ครับก็ง่ายๆเลยนะครับให้เพื่อนกดทำภารกิจได้เลยนะครับนี่กดมา เมื่อกดมานะมันจะให้เราเชื่อมTrue Money Wallet ของเรานะครับเข้ากับ Google Play Store ของเรานะครับวิธีการเชื่อมก็ง่ายๆเลยเรากดทำภารกิจได้เลยนะครับนี่กดทำภารกิจไปได้เลยนะครับ แล้วเราก็เขียนว่ากดคำว่าเชื่อมต่อ Google เลยนะครับนี่กดไป นี่มันก็จะเด้งเข้ามาหน้า Google Play Store ให้เราเลยนะครับเราก็กดดำเนินการต่อได้เลยนะครับเพื่อจะที่จะเชื่อมนะครับ นี่เราก็ เข้าสู่ระบบของเราไปนะครับนี่โอเคนะครับ นี่มันก็เขียนว่าอนุญาตดำเนินการแล้วก็เชื่อมไปเรื่อยเลยนะครับนี่มาดูกันนะว่าภารกิจเราจะผ่านหรือเปล่านะครับ นี่มันก็เชื่อมต่อสำเร็จแล้วนะครับผมนะนี่ แล้วเราลองมาดูภารกิจของเรากันนะครับ ว่าภารกิจเราจะผ่านหรือเปล่านั่นเองโอเคแล้วก็กลับไปแล้วก็เข้าที่แอป True Money ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็ใส่รหัสผ่านไปนะโอเค ก็อันนี้ก็เป็นวิธีการหาเงินฟรีจากกิจกรรมนี้เนาะนะเพื่อนๆก็สามารถทำตามผมได้เลยนะครับเนี่ยกิจกรรมเนี่ยกดเข้ามานะครับแล้วเรามาดูกันว่าภารกิจเราจะผ่านไหมนะครับนี่เห็นไหมภารกิจเราผ่านแล้วเห็นไหม มันก็เขียนว่าลุ้นรางวัลนะครับวิธีการเล่นกิจกรรมก็กดได้เลยลุ้นรางวัล มันก็จะเป็นให้เราคีบเงินมั้งนะครับน่าจะเป็นคีบเงินเนาะเนี่ยเรากดลุ้นรางวัลเลยนะครับสีเขียวขวามือตรงนี้นะกดมา เรากดมา โอเคเนี่ยเห็นไหมมันจะมีให้เราคีบของขวัญอย่างนี้เห็นไหมเรามีโอกาสได้50บาทด้วยนะครับใครดวงไม่ดีก็ได้2บาทหรือว่าได้กระป๋องโง่ๆครับกระป๋องโง่ๆก็จะไม่ได้ตังค์นะครับนี่ ตรงนี้ผมขอ กดลุ้นเลยแล้วกันเนาะโอเคเนี่ยเราสามารถกดลุ้นได้เลยนะครับถือดูดโอ้ได้2บาทนะครับนี่ได้2บาท ก็ถือว่าโอเคเนาะได้2บาทฟรีๆนะครับ มันแจกเงินหมื่นทุกสัปดาห์ด้วยนะครับผมนะเนี่ยเพื่อนๆก็สามารถมาทำกันดูได้นี่เรากดตกลงได้เลยนะครับ นี่เราก็ผ่านแหละได้ฟรีแต่ว่าถ้าเราครบ4ด่านนะครับมันก็จะได้เงินมั้งนะครับน่าจะได้เงินครับข้างบนตรงนี้เห็นไหม นะครับ โอเค อันแรกเราก็ผ่านแล้วนะครับนี่เมื่อกี้นี้ ซื้อแอปใน Google Play มันก็มีให้เราทำซื้อแอปใน Google Play นะครับผมนะ เราก็สามารถซื้อกันได้ดูได้เลยนะครับนะเดี๋ยวผมจะลองทำดูนะครับ ทำเหมือนเดิมแบบที่ผมเคยสอนนะครับซื้อแล้วขอเงินคืนเลยนะครับนี่4หนเพื่อนเพื่อนผ่านมากินแน่นอนนะครับ มันให้ผมซื้อใน LINE อีกนะครับเราไม่อยากซื้อใน LINE ใน Google Play Store เราเข้าไปที่ Play Store ของเราเลยนะครับนี่ โอเคแล้วเรากดคำว่า Premium เลยนะครับแล้วหาเกมที่มีมูลค่า10 บาทนะครับซื้อดูเลยนี่เราซื้อดู ซื้อไปเลย ปึ๊บซื้อไปดูนะครับว่าเราจะได้ภารกิจหรือเปล่านะครับนะ วิธีการทำภารกิจง่ายๆนะทำตามผมได้เลยนะครับเราซื้อดูปุ๊บเราไม่อยากกดติดตั้งเราก็กดออกไป แล้วเข้ามาที่แอป True Money ต่อนะครับ มาดูว่าภารกิจมันจะผ่านไหมผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับนะผมก็เพิ่งลองทำพร้อมไปกับเพื่อนๆเลยถ้าไม่ได้เพื่อนๆก็จะได้ดูว่ามันไม่ได้เนาะผมก็ทดลองเป็นตัวอย่างให้ดูแต่ว่าถ้ามันทำได้นะเพื่อนๆก็ทำตามผมได้เลยอ้าวได้นะครับได้เห็นไหมนี่เราสามารถลุ้นรางวัลได้นะครับนี่เรากดลุ้นรางวัลได้เลยนะครับแล้วก็กดลุ้นรางวัลไปนี่กดได้เลย เมื่อกดนะครับเราก็สามารถลุ้นได้อีกครั้งเลยนะครับผมนะนี่ เรากดดู นี่ดู ได้2 บาทโอ้โห ไม่มีโอกาสได้50 บาทเลยได้แค่2 บาทเองนะครับนะโอเค ก็กลับไปหน้าเก่านะครับเราขอเงินคืนดีกว่านะครับนี่ขอเงินคืนแม่งเลย ไม่รู้ว่ามันจะแบนผมหรือเปล่านะครับเราก็ลองทำดู นี่โอเค ปุ๊บแล้วกดเข้ามา TrueMoney อีกครั้งหนึ่งครับมาดูว่าได้เงินคืนหรือเปล่าโอ้ไม่ได้เงินคืน คลี่เงินยังไม่ได้คืนนะครับผมนะ แล้วก็ลองสักแป๊บหนึ่งนะมันอาจจะได้เงินคืน ช้าหน่อยมั้งนะครับนะ โอเค อ้าวได้เงินคืนแล้วนะครับนี่ได้เงินคืนแล้วนะครับเพื่อนๆก็ลองทำตามครับได้เงินฟรีแล้วก็ได้ภารกิจฟรีด้วยนะครับแต่แล้วเราก็ไม่ต้องเสียเงินด้วยลองทำดูนะครับ เราก็สามารถมาดูภารกิจต่อไปกันได้เลยว่ามันทำไงได้บ้างนะครับ นี่มันก็ดูนี่มันก็มีให้เราซื้อแบบเมื่อกี้นี้ครับ4ครั้งเห็นไหม ซื้อแอปในไอเทมครบ4ครั้งผ่าน Play Store นะครับนี่เราก็ทำอย่างนี้ได้4ครั้งเลยนะครับก็คือ ซื้อแอปแล้วกู้เงินคืน4ครั้งนะครับเราก็จะผ่านภารกิจตรงนี้นะครับนี่ตอนนี้ผมก็ผ่านไปแล้ว2ภารกิจนะครับนี่ก็ถ้าอีก2ดาวผมก็จะได้น่าจะได้เงินมั้งตรงนี้นะครับผมก็ไม่แน่ใจนะครับ นี่สำหรับใครมีอยากจะเชื่อมบัญชีหรือว่าเล่น Digipack ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็มาทำกันดูนะครับนี่ก็เป็นวิธีการได้รับเงินฟรีๆนะครับ นี่เราก็มาลองดูรางวัลกันนะว่าเราได้เงินฟรีหรือเปล่านะครับนี่ ไหนวะ เนี่ยเราได้2บาทมา2ครั้งเลยนะครับนี่ได้เงินฟรีฟรีเลยได้มา4บาทนะครับนี่ ก็ถือว่ากิจกรรมนี้ได้เงินจริงนะครับผมนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังหาเงินเข้า TrueMoney Wallet อยู่นะครับก็สามารถมาทำภารกิจ ตรงนี้แบบผมได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะสามารถสร้างเงินจากกิจกรรมนี้ได้ฟรีๆเลยนะครับนี่ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ มีโอกาสได้ทำภารกิจพวกเนี้ยเพื่อนๆก็ลองทำกันดูเนาะแล้วเพื่อนๆก็ลองมาลุ้นรับรางวัลกันได้นะครับ เนี่ยก็ใครที่เติมเงินก็ลองมาทำดูหรือว่าใครจ่ายค่าไฟให้แม่ผ่านTrueMoney ก็จะมีโอกาสได้รับรางวัลนะครับแล้วก็จ่ายบิลทรูอะไรเงี้ยหรือว่าซื้อบัตร TrueMoney ในแอปนี้ก็จะมีสิทธิ์ได้ ภารกิจด้วยนะครับผมนะก็ลองมาทำกันดูนะครับ ก็วิธีการหาเงินในแอปในกิจกรรมนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะก็เป็นวิธีการหาเงินฟรีๆนะครับจากผมนะครับผมนะก็ถ้าใครชอบนะครับคลิปแบบนี้นะครับผมนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์นะครับกดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็วันนี้ก็มาแนะนำเพื่อนๆเพียงเท่านี้นะผมนะได้จริงเงินจริงนะผมนะผมสาธิตให้เพื่อนดูแล้วนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้ในวันนี้ก็คงจะมีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมนะสวัสดีครับ